แบบฝึกหัด หกจุดห้า หน้า สี่สิบสอง นะคะ เส้นตรงรังสีหรือส่วนของเส้นตรงเส้นใดเป็นเส้นตัดขวาง เส้นตัดขวางนะคะ ก็คือเส้นตรง ที่ตัดเส้นตรงตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปนะคะ และอยู่บนระนาบเดียวกันนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเป็นส่วนของเส้นตรง อี เอฟ ตัดส่วนของเส้นตรง เอ บี ที่จุด P และตัดส่วนของเส้นตรง ซี ดี ที่จุด Q นะคะ ดังนั้นส่วนของเส้นตรง อี เอฟ นะคะ จะเป็นเส้นตัดขวางนะคะ คำตอบคือส่วนของเส้นตรง อี เอฟ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เส้นตรง แอล เค นะคะ ตัดกับส่วนของเส้นตรง จี เอช ที่จุด S และตัดกับส่วนของเส้นตรง ไอ วาย ที่จุด R ดังนั้นเส้นตรง แอล เค เป็นเส้นตัดขวางนะคะ ข้อที่สามนะคะ รังสี เอ็ม พี ตัดกับรังสี เอ็น คิว ที่จุด N นะคะ และตัดกับรังสี โอ อาร์ ที่จุด O ดังนั้นรังสี เอ็ม พี เป็นเส้นตัดขวางนะคะ คำตอบคือรังสี เอ็ม พี ต่อไปข้อที่สี่นะคะ มาดูทีละเส้นนะคะ เราพบว่าส่วนของเส้นตรง เอ เอ็น นะคะ ตัดกับส่วนของเส้นตรง บี อี ที่จุด C นะคะ และตัดกับส่วนของเส้นตรง เอฟ ไอ ที่จุด G ตัดกับส่วนของเส้นตรง เจ เอ็ม ที่จุด K นะคะ ดังนั้นส่วนของเส้นตรง เอ เอ็น เป็นเส้นตัดขวาง ต่อไปนะคะ ส่วนของเส้นตรง เอ โอ ค่ะ ก็ตัดกับส่วนของเส้นตรง บี อี ที่จุด D ตัดกับส่วนของเส้นตรง เอฟ ไอ ที่จุด H ตัดกับส่วนของเส้นตรง เจ เอ็ม ที่จุด L ดังนั้นส่วนของเส้นตรง เอ โอ ก็เป็นเส้นตัดขวางนะคะ ต่อไปค่ะ ดูเส้นนี้นะคะ ส่วนของเส้นตรง บี อี ก็ตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ เอ็น ที่จุด C นะคะ และตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ โอ ที่จุด D ดังนั้นส่วนของเส้นตรง บี อี ก็เป็นเส้นตัดขวางนะคะ ในทำนองเดียวกันนะคะ ส่วนของเส้นตรง เอฟ ไอ ก็เป็นเส้นตัดขวาง และส่วนของเส้นตรง เจ เอ็ม นะคะ ก็เป็นเส้นตัดขวางเช่นกันค่ะ